ที่เหนือกับที่
ขอเจริญพร วันนี้ก็เป็นวันตักบาตรเทโว ที่วัดมีการตักบาตรเทโวเนาะ
เพิ่นสิครูบาอาจารย์ออกทางทิศเหนือ เวียนไปหาใต้
ก็
เพราะมันเป็นพอดี
ญาติโยมกำลังรอตักบาตรเทโวอยู่
เหนือกับทางพี่และทิศเหนือ
ยังรอหลวงพ่อพระครูวิชิตจิตกุศลเนาะ เจ้าอาวาสและเจ้าคณะตำบล
เกือบกลางอยู่ว่า
ได้นำพาพระลูกวัด
เอาอัน
ทำพิธีตักบาตรเทโววันนี้
กำลังมา เพิ่นกำลังมา อยู่กลางอยู่
ก็รอกัน
ข้าวเหนียวเอาไว้ใส่กินก็ได้
ไปทานก่อนละ ไป
ใส่
ไปแล้ว
ปัจจัย ใส่นี่ เรียงตรงนี้ละ เรียงกันไป เรียงแบบนี้ละ
รอ เอามือกล้องให้หน่อยทีนี่ ฝากมือกล้องหน่อยเร็ว อ้าว ตอนนี้รอหลวงพ่อก่อน รอหลวงพ่อก่อน แป๊บนึง ญาติโยมกำลังรอใส่บาตร วันนี้เป็นวันตักบาตรเทโว ของบ้านวัดทวีวิหารบ้านเพิ่มเนาะ ก็ หลวงพ่อมายัง มาแล้ว อ๋อ วันนี้ก็เพิ่งเป็นปีที่ 2 เนาะ ที่ได้จัดขึ้นที่วัดทวีวิหารบ้านเพิ่ม หมู่ 2 ตำบลนาแค อำเภอนายูง จังหวัดอุดรธานีเนาะ อีกสักครู่ก็จะ ตอนนี้ก็เป็นการตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งก่อนเนาะ แล้วก็ข้างในก็จะเป็นตักบาตรธรรมดาเนาะ ใส่ข้าวสุก อันนี้ก็เป็นพวกอาหารแห้ง อันนี้ก็รอก่อน